เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนตอนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง
เธอเคยถามกับฉัน ที่ฉันรักเธอว่าอยากจะรู้รักเพราะอะไร กลับไปคิดไปค้นใครครวญมากมายไม่เจอ คำตอบ ที่ผ่านมานั้นไม่คิดอยากรู้ที่มาและไม่เคยหาเหตุผลใดๆแค่ตัวฉันเพียงรู้ว่าเป็นสุขใจเมื่ออยู่เคียงกัน อาจจะฟังแล้วไร้เหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้ม รอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ อาจจะหาเหตุผลสักคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรัก
ฮะ
นั้นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอ เธอ อาจจะฟัง ไร
ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง
ว่าสิ่งที่ทำให้คน
สวัสดีครับผม
รัก เป็นเพียงรอยยิ้ม
ฟังเพลงยามแลง
รอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ
เอามาเบิ่งกับทักทายกันเข้ามาเด้อ ทักทายเข้ามาครับรับชมอยู่ที่ไหนครับ ที่สองอันที่สองแล้วเพราะว่า อัน มันจะดูดไป สวัสดีคนดูนะครับผม รับชมอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรครับ ทักเข้ามาทักเข้ามาบอกหน่อยเด้อ ฟังเพลงยามแลง เบิ่ง นี่
ไล่มันเนี่ย
บ้า
ไล่สด
กดไลค์ครับกดไลค์กดไลค์ให้หน่อย
ช่อง
กดไลค์กดไลค์กดแชร์
เฟซบุ๊กแล้วมี
นี่
นี่ ยูทูบ
บ่าวแซมคนอำนาจ
เราเที่ยง
สวัสดีครับช่องบ่าวแซมคนอำนาจครับ ทักทายยามแลงครับทักทายยามแลง ทักทายทุกคนครับ รับชมอยู่จังหวัดอะไรครับมีฝุ่นเยอะไหมครับจังหวัดท่านที่รับชม
ไอ ของ
ฟังเพลงเบาๆครับทานข้าวหรือยังครับประมาณนี้ รับชมอยู่จังหวัดอะไรครับ ได้ได้สิ
บ่าวบ่าวแซมคนอำนาจได้ไปเบิ่ง
สวัสดีครับผม คุณปริม ดีคาครับ
เออ
รับชมอยู่จังหวัดอะไรครับผม รับชมอยู่จังหวัดอะไรบอกได้ครับพิมพ์มาได้เลย ว่า หนาวหรือเปล่าที่นั่น แต่ที่นี่ไม่หนาวฝุ่นเยอะครับ
นั่งเตะกับมัน
ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม บ่าวแซมคนอำนาจครับ ขอเพลงเข้ามาได้ครับผม อยากฟังเพลงอะไรฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามผลงาน
ฮะ
อาจจะมีผลงานใหม่ๆ
อิหยังก่อน บ่
เราจะมีคำคมเขาบอกน้องเมื่อกี้นี้ให้เขาไลฟ์ไป บอกมีคำคม ทุกคืนไม่ได้ฝันเพราะฉันยังไม่นอนเขาบอกครับ
มาตาย
มีเพลงเบาๆครับ
ปิดกล้องให้มัน
สกปรก ฟังก็ไม่แปรงล้าง
แสงแสงแต่เช้า
แต่น้ำไม่อาบ
สวัสดีผู้มาใหม่ด้วยครับผม
ไม่ไปอยู่ไหนมาเนี่ยทั้งวันเนี่ย
เพิ่นว่าเองนี่
สวัสดีผู้เข้าชม
เขาไปถ่ายกันยังกินข้าวไปส่ง
มาใหม่ด้วย ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
กดตะไคร้
กดตะไคร้ให้ด้วยนะครับผม
ก็เป็นหลายอย่างที่
บ่
เธอจากไป
ไป ว่างๆไม่มีอะไรทำงานการไม่ทำ
พร้อมกับใจที่มันว่างเปล่า
คนติดตามก็พออยู่
ความรัก กับความปวดร้าว
เขาตัวหน้า
ที่มีในใจได้อย่างไร ก็ยังรักเธออยู่ ยังรักเธออยู่ ฉันรักเธออยู่ได้ไหม อยากจะบอกให้เธอ
คุณปิมครับ
โปรดจงรู้ไว้ ว่าใจ
คุณปิมดีค่ะ
ฉันรอแต่เธอ
ไปยังคุณปิมดีค่ะ กดไลค์ให้เราบอก
กดเลย
ใจอ่ะ
มันคือเขาที่กด
คิดหนัก
กดแชร์
ก่อนที่ฉันคิดรักใคร
แชร์ดิ
ก็ตั้งใจ
กดไลค์กดแชร์
ไม่คิดจะแย่งคนมีเจ้าของ
แชร์ไปเฟซ
เพราะเธอ บอกฉันว่าไม่มีใคร แล้วทำไม
เสียงผู้ใดเว้าหยังวะ
คนนั้นเข้ามาใกล้ชิดตัวเธอ ไม่ได้เมา อยากจะถามว่าเขา หรือฉัน ใครมาก่อนกัน ในวันที่เธอเหงา ขอถามเขาประเด็นเธอของฉันเป็น
ยี่สิบห้า
แบบไหน
ยี่สิบหก
แบบเป็นชู้ หรือรักจริงๆเป็นคู่จนตายขอถามตรงประเด็น เขาหรือฉัน
การไฟ
บอกให้รู้ ถึงแม้คำตอบนั้นยากทำใจ ตามเธอ จากกลัวว่าฉันจะตายไม่เป็นไร มีฉันเอาไว้แก้เหงาใช่ไหม
ไฟก็บ่เข้า
เขา เข้ามาคิดแย้งให้ได้
พังแล้ว
รู้ไว้
เอ้ยยังได้เบิ่งกูเลย
คนฉันไม่มีวันยอม
บ่ได้นอน มันบ่ไลฟ์เฟซ
ไม่ได้เมา แค่อยากจะถามว่าเขาหรือฉัน
ไลฟ์ TikTok
ใครมาก่อนกัน ในวัน